วันนี้นะคะปอยจะมาแนะนำสำหรับครีมรองพื้นเทพๆกันค่ะ UME Radiant Foundation Cream ซึ่งสีที่น้องปอยเลือกใช้นะคะก็คือ Number two นั่นเอง บอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นรองพื้นที่เทพมากๆเลยละค่ะนะคะ เนื้อเนี่ยละเอียดเกลี่ยง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยปกปิดริ้วรอยเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพวกรอยสิวเอยนะคะ รอยกระจุดด่างดำเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเขาเนี่ยกลบมิดจริงๆ สีผิวดูสม่ำเสมอนะคะ หน้าไม่ลอยเด้อ และที่ปอยชอบมากเลยก็คือนะคะ เขาเนี่ยสามารถคุมมันค่ะได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย ตัวช่วยของสาวๆยุคใหม่นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยหน้าฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีได้เลยละค่ะ อย่าลืมนะคะ UME Radiant Foundation Cream